10 โมงแล้วทำไมยังไม่มีใครเข้ามาอีกเนี่ย โอ้ โอ้มาพอดีเลยฮัลโหลมีน เป็นไงบ้าง
สวัสดีจ้า
อืม
ก็ดีค่ะ
อืมเดี๋ยวรอคนครบก่อนเนาะค่อยเริ่มประชุมนะ
ได้ค่ะ
เจ้าว่าดีจ้า
สวัสดี
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอ รอเธออยู่ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอต้องรออีกนานแค่ไหน ฉันยังคงรอเธออยู่ที่ตรงนี้ รอนานแล้วรอมานานแล้วแต่ก็ยังรอเธออยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ลองซามัน the fucking wrong way ตัวผมมาเซเพแต่ว่าผมไม่เกเร and เซเพโลและ no way อยู่ตรงนี้เราตรงนี้นานกว่านี้ไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้น่าเฉยๆปล่อยเฉยเมยที่ไม่สนและไม่แคร์อาจจะสนแต่ nowhere ก็แค่คิดว่าชีวิตไร้ความคิดเพียงแค่รออีกสักนิดปล่อยมันโฟและทั้งปิดให้ทุกคน no limit
ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอ รอเธออยู่ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอ ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอ รอเธออยู่ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอต้องรออีกนานแค่ไหน ฉันยังคงรอเธออยู่ที่ตรงนี้ รอนานแล้วรอมานานแล้วแต่ก็ยังรอเธออยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานจะนานเท่าไร แต่ฉันยังคงรอต่อไป หากว่าสุดท้ายเธอจะไป ฉันจะรอ
ไม่รอแล้วนะ นี่เริ่มประชุมเลยเลยกัน นานมากนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย นั้น10 โมงก็ยังไม่เข้าอีก โอ้ย อ่ะ แพท งานส่งหรือยัง หืม
เรียบร้อยแล้ว
โอเคดีมาก อุกิน่ะ
เรียบร้อยเซมครับท่าน
ชอบคำนี้มาก โอเค มีนะจ๊ะ เสร็จหรือยัง
เสร็จค่ะปั่นอยู่ค่ะ
<laughs> ปั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
นานมากเลยนะเนี่ยฮะ แล้วบิวอะเสร็จยัง หืมเสร็จยัง ไม่ตอบแปลว่ายังไม่เสร็จ A few moments later โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเลยกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาประชุมต่อนะ ก็ใครเสร็จแล้วก็สามารถออกได้เลย แต่ว่าขอมีนไว้คนนึง เดี๋ยวขอคุยกันก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอเค ออกได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บายบายทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าเพิ่งออกนะมีน คุยกันก่อน โอเค
เออยังไม่ออกเลยเห็นไหม
โอเค number one มา มีน อย่าลืมส่งสรุปมาให้ฉันด้วยนะ
อะไร
จะได้รู้ว่าแบบพรุ่งนี้ต้องคุยอะไรต่อเนาะ
โอเค ละเอียดมาก
ดีมาก เลิศมาก ปังมาก โอเค บ๊ายบาย
โอเคบายบายฉันออกแล้วนะบายบาย
จ้ะ ได้ได้ได้ออกได้เลย
บายบาย
จ้ะ
เฮ้ยฮัลโหลโทษทีโทษทีเปิดมาสายอะ เรื่องประชุมคุยกันถึงไหนแล้ววะ
โอ้กด end meeting ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ กดเลยด้วยกัน ไม่รอแล้วนะ โอเคไหม เริ่มประชุมเลยเนาะ มา มีหลุด คัด เริ่มใหม่ <laughs> คัด คัด โอ้ยจบเพลงแล้วเพิ่งมาโหลด โอ้ย โอ้ย
วีเน็ตก็ไม่ไหวมึงงงอ่ะ
คุณ
มีเธอกับฉันไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็จะรอ ต้องรออีกนานแค่ไหน
เดี๋ยวพอประชุมจะเข้าโหมดจริงจังนะคะ
ฉันยังคงรอเธออยู่ตรงนี้
โอเค
รอนานแล้วรอมานานแล้วแต่ก็ยังรอเธออยู่
ครับ เปลี่ยนดีกว่ารัก ฉันว่า แกปล่อยช้ากว่านี้นิดนึง ไม่งั้นมันกองเนี่ย มันกองนั่งกองกันแล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรทุกคนก็หน้านิ่งๆกัน มันดูไม่หนุก อ่ะไปไหนอ่ะ
จะขอ
เออ
สัก5 วิ
สัก5 วิก็ได้ โอเค เพราะไม่งั้นมัน โอ้โห กว่ามันจะแรปนานมากโรยนี้ โอเค หาโรย อ่ะ เริ่มใหม่ เนาะ จ้ะ